สวีดัสสวัสดีครับ หนุ่มหล่อสาววายสายโยกกันทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังแนวโบ๊ะบะ อี พี ที่สี่ โดยผมตั้งชื่อเรื่องว่า เกมลักหลับนั่นเองนะฮะ สาวกหนังวายสายโบ๊ะบะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ หนังเรื่องนี้เปิดตัวมาที่เด็กวัยรุ่นในห้องพักแห่งหนึ่ง ซึ่งมันอยู่คนเดียว และมีรุ่นพี่มาหาที่หน้าห้อง เพื่อชวนกินเหล้าด้วยกัน แต่เด็กหนุ่มไม่อยากกินเหล้าเลยปฏิเสธรุ่นพี่ไป แต่ทางรุ่นพี่มันซื้อของมาเตรียมไว้แล้ว จึงจะขอใช้ห้องของไอ้รุ่นน้องกินเหล้า ซึ่งนะครับในแผนในความเป็นจริง รุ่นพี่มันเตรียมแผนจะมอมเหล้ารุ่นน้องคนนี้อยู่แล้ว รุ่นน้องก็ได้แต่ปฏิเสธและขอเลื่อนไปเป็นวันอื่น แต่รุ่นพี่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน รุ่นน้องอยู่ห้องคนเดียวจะปล่อยโอกาสไปได้ยังไงล่ะ แล้วรุ่นพี่ทั้งสองบอกว่าถ้าไม่ให้ใช้ห้องยืมกินเหล้า เวลามีปัญหาจะไม่ช่วยเหลือ และจะให้ออกจากแก๊งไป รุ่นน้องจึงตอบตกลงให้เข้ามากินได้ รุ่นน้องบอกว่าให้ล้างถ้วยให้ด้วยหลังกินเสร็จแล้ว แต่รุ่นพี่มันก็ขอให้รุ่นน้องนั่งกินกับพวกมันอีก ส่วนรุ่นน้องก็ได้ตอบตกลง เพราะในใจคิดว่ารีบกินรีบกลับ พอเริ่มกินเบียร์ไปได้สักพัก รุ่นพี่จึงถอดเสื้ออวดกล้ามให้ดู และขอดูหุ่นของรุ่นน้อง ซึ่งไอ้รุ่นน้องก็ได้ถอดเสื้อออก แล้วรุ่นพี่ทั้งสองก็เห็นซิกแพคและหุ่นของน้องที่ไม่ธรรมดา รุ่นพี่จึงมีอารมณ์กับรุ่นน้องขึ้นมาอีก รุ่นพี่จึงขอจับและแซวว่ามีสาวติดเยอะแน่ๆ หุ่นดีแบบนี้ รุ่นน้องบอกกลับว่าไม่มี แถมจะให้รุ่นพี่หาสาวมาให้ ซึ่งหุ่นน้องก็ไม่ได้เลว และกลับมาพากันดื่มเบียร์กันต่อ พร้อมเริ่มเล่นเกมท้า ถ้าเป็นคนชนะสามารถสั่งได้ คนแพ้จะรับคำท้าหรือยกเหล้าเพียวๆ แน่นอน ซึ่งไอเด็กวัยรุ่นก็ทำเกมแพ้และมันก็ต้องยก ซึ่งไอ้รุ่นน้องก็ยกไม่ไหว จึงยอมรับคำท้ารุ่นพี่ รุ่นพี่จึงสั่งให้รุ่นน้องจูบปาก รุ่นน้องไม่อยากลืมเหล้า จึงยอมจูบปากด้วย และขอตัวไปล้างหน้าให้สดชื่น เพื่อกลับมาเล่นเกมต่อ แต่สุดท้ายไอ้รุ่นน้องก็กลับมาแพ้ และกลับมาเล่นเกมต่อ แต่สุดท้ายไอ้รุ่นน้องก็กลับมาแพ้และยอมยกหมดแก้วเกมต่อมาเป็นเกมหมา ซึ่งรุ่นน้องก็ทำแพ้อีกตามเคยรุ่นน้องจึงยกรอบสุดท้าย แล้วรุ่นน้องก็รู้สึกไม่ไหว รุ่นพี่ก็ท้าให้ช่วยอมนกเขาเพื่อเป็นบทลงโทษแต่ไอ้รุ่นน้องไม่กล้าและไม่เคยจึงทำให้ มันเขินๆอาย แถมรู้สึกรังเกียจมากๆด้วย รุ่นน้องเมาอยู่ตอนนี้จึงได้แค่ดมๆและขัดขืนไม่ยอมทำ ส่วนหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ